โอเคแล้วผมนะก่อนจะไปดูคลิปของผมนะผมนะก็ต้องอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Max Stock กันด้วยนะผมนะ ภายในช่องของเขานะผมก็จะเกี่ยวกับการแจกกินนะผมนะนี่ ตามนี้นะผมนะคลิปของเขาในช่องนะผมนะโอเคครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูคลิปเลยก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องนี้ไว้ใต้คลิปนะผมโอเคไปดูคลิปกันต่อเลย
โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านที่เล่น จี ที เอ San Online กับทุกคนกันอีกเช่นเคยเลยนะครับผมนะอยู่ผมช่อง พี เอ็น เอ็กซ์ นะผมนะก็หายไปนานพอสมควรเลยนะผมนะ ก็สำหรับวันนี้พี่ก็ได้มาอยู่ใน จี ที เอ San Online แบบเซิร์ฟ King City กันอีกแล้วนะผมนะเซิร์ฟนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองนะผมนะสำหรับเซิร์ฟ King City นั่นเองนะผมนะก็ ใครที่ยังไม่ดูคลิปแรกนะผมนะก็สามารถย้อนไปดูได้นะผมนะรีวิวระบบค่อนข้างที่จะละเอียดนะผมนะ โอเคแล้วผมนะก็ก่อนจะไปดูคลิปนะก็ต้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมกันด้วยนะครับผมนะก็ สำหรับ ตรงนี้ผมนะก็จะเป็นจุดเกิดเด็กใหม่นะผมนะในคลิปแรกก็อยู่ตรงนี้แหละทุกคนนะ มีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้างนะสำหรับเซิร์ฟนี้ก็ ปรับเปลี่ยนอยู่พอสมควรนิดนึงนะผมนะนี่ตรงหลอดน้ำอาหารก็เปลี่ยนนะผมนะ แล้วก็หลอดตรงนี้ผมนะก็ทำให้มันสวยขึ้นนั่นเองนะสำหรับ เซิร์ฟ King City นะก็อัปเดตระบบมาก็ค่อนข้างที่จะพอสมควรนะผมนะ โอเคนะผมนะเดี๋ยวเรามาดูเมนูตัววายกันก่อนเลยนะผมนะนี่ตัววายก็กดไปที่ Inventory นะของเขาให้ในบ้านนะก็จะเป็นของทั้งน้ำเปล่ามือถือแล้วก็กระชับปองน้ำกระชับปองก็สามารถเปิดได้เลยเนาะนี่ เก็บมาเลยครับผม ลุ้นไปนะผมนะโอเคได้ของสุ่มกันไม่ได้ประกอบงานดำนั่นเองนะ ก็สุ่มไปเรื่อยๆนะผมนะ นี่ สุ่มไปหมดเลยนะผมนะดีได้เงินมา สี่ร้อยสิบเอ็ดบาทนะผมนะแล้วก็ได้โคเคนมาสามนั่นเองนะก็เรามาสุ่มกันได้เนาะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะ คลิปนี้พี่อาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะผมต้องขอโทษกันด้วยนะผมนะ พอดีพี่แบบเป็นคนสไตล์พูดเร็วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะแบบพูดเร็วไป เริ่มเร็วเกินจริงๆนะผมนะก็ต้องขอโทษด้วยนะผมนะนอกจากพูดเร็วแล้วก็พูดไปเรื่อยๆนะ โอเคนะผมนะแล้วก็อย่าลืมซื้อ จี พี เอส ในร้านค้าด้วยนะผมนะนี่คือต้องอย่าลืมซื้อนะเพราะถ้าไม่ซื้อนะผมนะก็จะไม่สามารถเปิดจับ จี พี เอส ได้นะก็เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะนี่ เมื่อซื้อปุ๊บก็จะสามารถทับ จี พี เอส ได้เลยนะผมแบบนี้ก็สามารถกดดูได้เลยเนาะ นี่ โอเคเชิญก่อนก็ผมนะเดี๋ยวเรามาดู จี พี เอส เลยนะผมนะอุตส่าห์เปิดละก็สำหรับสถานที่ทั่วไปภายในเซิร์ฟนะผมนะนี่ก็ เยอะพอสมควรนะผมนะก็หลักๆก็จะเป็นอู่ซ่อมรถตลาดร้านค้าตลาดเซิร์ฟเวอร์ร้านค้าเสื้อผ้าจะทำใบขับขี่นะผมนะอะไรประมาณนี้นะแล้วก็มีสถานที่อาบน้ำด้วยนะก็อย่าลืมซื้อสบู่ไปอาบกันนะทุกคน แต่ว่าหลอดอาบน้ำนะผมนะต้องต่ำกว่าห้าสิบก่อนนะผมนะโอเคก็อาบได้นะ โอเค สิ่งต่อไปนะผมนะสำหรับในประเทศอีกก็ผมนะก็จะเป็นงานถูกกฎหมายเนาะนี่ งานถูกกฎหมายคือภายในเซิร์ฟนี้งานเยอะมากๆเลยนะผมนะงานเยอะจริงๆเลย นี่ นี่คือ งานถูกกฎหมายหนึ่งนะผมนะแต่ก็ยังมีงานถูกกฎหมายสองอีกนะครับผมนะงานถูกกฎหมายสองก็นี่ คือเยอะมากนะผมนะ นี่คืองานแบบหลากหลายมากนะผมนะผมว่าทำให้เบื่อเซิร์ฟเนี้ยทำงานไม่เบื่อนะ ก็สามารถไปดูราคาได้ตรงไหนเนี่ยเก็บกระดูกนะงานเป็นกฎหมายงานเดียวนะผมนะงานอื่นก็น่าจะต้องหาเอาเองเนาะเออ นี่โอเค มีบันไดให้ไม่ลงกระโดดเองเลยไม่เป็นไรนะผมนะลดเลือดนิดเดียวเองโอเค ก็สำหรับงานถูกกฎหมายก็น่าจะต้องไปหาเองนะนะนี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นนะโซนรถเด็กใหม่นะนะก็สามารถขึ้นได้ทุกคันเลยนะนะคือหลากสีมากนะไม่เบื่อหรอกนี่ สีดำสีแดงสีส้มนะสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินแล้วก็สีม่วงเนาะ นี่ ก็สีนี้ด้วยนะสีเทาเออ ตรงนี้ด้วยคันนะ ก็ตรงนี้รถใครก็ไม่รู้นะมึงนะก็ไม่ควรไป เอ็น เจ นะก็คือไป การขโมยรถคนอื่นนะมึงนะสำหรับ เอ็น เจ ก็คือเป็น กฎเซิร์ฟเวอร์ด้วยระบบนะเป็นกฎ roleplay ด้วยนั่นเองนะก็อย่าขโมยรถกันนะคนนะ นี่ด้านในก็เป็นสถานที่โซนถ่ายรูปได้นะตรงนี้นะไม่มีอะไรนะผมนะถ่ายรูปได้โอเค ก็น่าจะดูจากคลิปที่แล้วนะผมก็ไล่รีวิวไปหมดแล้วนะผมโอเคสำหรับวันนี้พี่ก็จะพาไปทำงานนะผมนะซึ่งงานที่ผมจะพาไปทำนะผมนะเป็นงานที่แบบว่า เป็นงานที่แบบน่าจะเงินดีสุดแล้วนะ นี่เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะว่าตลาดที่ตลาดนะผมนะว่า ตอนนี้งานอะไรดีสุดนะเดี๋ยวพี่จะพา ไปดูหลักการทำงานนะผมนะว่าทำยังไงให้ได้เงินดีๆนั่นเองนะสำหรับเซิร์ฟนี้นะผมนะ โอเคก็สามารถขับขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปได้เลยนะผมนะนี่ก็กรุณาปิดปิดประตูด้วยนะผมนะ นี่กด N นะ แต่ว่านี่ประตูมันเปิดอยู่แล้วนะก็คือสามารถขับออกไปได้เลยโอเค เดี๋ยวผมขอขับไปตลาดสักครู่นะผมนะก็ตรงนี้นะโซนก็จะเป็นโซนเล่นการพนันนะผมนะนี่ก็ตรงนี้ก็สามารถเข้าไปได้นะผมนะนี่ก็เบิกรถเก็บรถตรงนี้ได้เลยนะโอเคเดี๋ยวผมขอขับรถไปตลาดสักครู่นะโอเคเดี๋ยวเจอกันโอเคแล้วนะตอนนี้พี่ก็ได้ขับมายังตลาดเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยนะนะนี่ก็จะอยู่ข้างๆโรงพยาบาลนั่นเองนะนะก็ใครไม่รู้ก็สามารถขับตามพี่ไปได้เลยนะนึกว่ากดทับ จี พี เอส ได้เลยนะก็จะมีบอกอยู่นะนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูราคาในตลาดกันนะว่างานอะไรดีนะนะ อืมก็ดูได้เลยนะเดี๋ยวผมหางานที่มันดีเป็นดีที่สุดก่อนนะมึงนะยี่สิบแปดบาทยี่สิบห้ายี่สิบสามมีหลายงานมากเนาะ นี่ รู้สึกว่างานที่จะได้เยอะสุดนะมึงนะก็คืองานเนื้อหมูนั่นเองนะ เออเดี๋ยวพี่จะทำเนื้อหมูให้ทำแล้วกันเนาะนี่งานเนื้อหมูก็จะเยอะสุดนะผมนะของยี่สิบแปดนะผมนะไก่ โอเคนะผมนะก็งานเนื้อหมูน่าจะได้เงินสุดเยอะสุดแล้วเออทุกคน ไม่รู้ว่าไกลหรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองทับจีพีเอสดูนะผมนะอืมก็เป็นงานเนื้อหมูแล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเราทับ จี พี เอส แป๊บนึงนะผมนะ ถ้าไกลก็ขับไปนั่นแหละเพราะว่าผมนะก็ได้เงินดีเนาะก็แนะนำให้ทำงานที่เงินดีๆแล้วกัน งานค่าหมูนะโอ้โหสามพันนะผมนะนี่ ก็ จี พี เอส นุ่มนะภายในเซิร์ฟนี้นุ่มนะนี่ก็จะเป็นเส้นนำทางนะแต่ว่าอาจจะบอกไม่ตรงนะผมนะ จุดอยู่ตรงนู้นเลยนุ่มนะอันนี้เส้นมันดับบอกไม่หมดนะผมนะนี่เส้น จี พี เอส มีนำทางแต่ว่ามันบอกไม่หมดนะผมนะ อยู่ภายในตรงแบบสนามสนามบินนู่นนะตรงนู้นนะผมนะสนามบินตรงนู้น เป็นสนามบินแบบเอาไว้แบบต่อยกันนะ Warzone นี่นะเออ ถ้าใครไม่เคยเล่นเซิร์ฟ roleplay แล้วก็น่าจะรู้จักนะผมนะตรงนั้นถ้าใครไม่เคยเล่นก็น่าจะไม่รู้จักนั่นเองโอเค ไม่พูดมากแล้วผมนะนอกเรื่องละเพราะผมนะนี่ ถ้าทำไมรถมาอยู่ตรงนี้วะ สงสัยลืมเก็บกันว่าว่าแอดลืมดีเออไม่มั่นใจนะผมนะ โอเคผมนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลนั่นเองนะนี่ก็สามารถเข้ามาหิวเลือดว่าเข้ามาหาหมอกันได้เลยเนาะ นี่หน้าโรงพยาบาลถือว่าแบบทำได้ดีเนาะทุกคนถือว่าดีมาก โอเคนะผมนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะเดี๋ยวผมขอขับไปงานข้าวหมูสักครู่นะเดี๋ยวประชามูอ้าวผิดทางผิดทางโอเคเดี๋ยวเจอกันที่งานข้าวหมูครับผม โอเคนะครับผมนะตอนนี้ผมก็ได้ขับมายังตลาดเรียบร้อยแล้วนะคือไม่โคตรไกลนะผมนะคือ มันหลุดด้วยผมนะเครื่องเมื่อกี้แบบผมหลุดนะผมนะก็เลยแบบ มาช้านิดนึงแล้วกว่าจะถึงนะนั่นแหละทุกคนก็ช่วยๆฝากกดติดตามช่องกดไลค์ด้วยนะผมนะ พูดบ่อยนะเดี๋ยวคนจะเบื่อกันโอเคนะผมนะเดี๋ยวผมหาจุดขายหมูคนนึง นี่นะวัวนะผมนะหมูหมูอยู่ไหนนะ หาก่อนนะผมนะนี่ตลาดคือแบบ จุดขายของคือเยอะมากนะผมนะภายในเซิร์ฟนี่ อันนี้ขุดทรายนะผมนะนี่ คือรายงานมากนะผมนะเดี๋ยวกระโดดขึ้นมาทำไมล่ะ แอปเปิล หมูอยู่ไหนครับเนี่ย หาหมูไม่เจอนะน่าจะอยู่ฝั่งโน้นนะผมนะขายหมู เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมันอยู่ข้างไอ้นี่นะผมนะข้างจนแต่ตัวนะเมื่อกี้ผมก็เดินไปโนใหม่ว่าเมื่อกี้ผมก็ผมก็ไม่เห็นนะเมื่อกี้นะผมเดินมาฝั่งนี้นะครับประเด็นอ่ะเออ โอเคก็พูดมาทำเพลงแล้วมาต่อกดเอ็น นี่ก็เอาทำไมนั่งหมดสิบบาททุกคน อ้าว ทำไมป้ามันเก็บยี่สิบแปดนี่ยี่สิบเก้าวะทุกคน หลอกชัดๆนี่เก็บสักเก็บมาผมแต่ทำไม่ผิด เอ้าทำไมราคาสิบบาททุกคน ป้ายมันหลอกเหรอเฮ้ย ต้องขายแหลมแหลมหมูชิ้นนึงขายไปหมดนะผมนะ ผมลืมลืมว่าผมเก็บไปยันอ่ะเออรีบเก็บมาแล้วก็หลุดด้วย ขายไปด้วยอีกหนึ่งชิ้นนู้นนะ ราคาป้ายนี้สงสัยจะหลอกผมนะก็ให้เดินมาดูในตลาดเองนะผมนะผมก็ไม่รู้ไงว่าป้ายมันจะหลอกผม โอเคแล้วผมนะนี่ ป้ายอย่าไปเชื่อนะผมนะอย่าไปดูเลยบางทีป้ายมันตรงบางทีตรงไม่ตรงนะผมนะ นี่เดี๋ยวดูแรกก่อน ผมไม่มั่นใจว่ามันตรงทุกอันหรือเปล่านะ เมื่อกี้คือแบบเนื้อหมูไม่ตรงอะทุกคนว่ามันราคามันรีวะ ไม่ใช่อ่ะทุกคน ราคาไม่รีอ่ะ เอาราคามันรีหรือว่าเนี่ยเนี่ยอะป้ายตรงนะผมนะผมก็ลืมดูว่าราคามันรีนะผมนะขอโทษด้วยทุกคน <laughs> แบงค์ซื้อบื้อ <laughs> โอเคแล้วผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นหลักวิธีการอ่าทำงานภายในเซิร์ฟนะผมนะให้ได้เงินเยอะนะผมนะ นี่ก็ให้เรามาดูราคาเช็คตลาดตลาดบ่อยๆแล้วนะผมก็ลืมดูว่าครบชั่วโมงแล้วทุกคนโอเคอันนี้ผมต้องขอโทษด้วยนะผมนะ ก็ลืมดูนะผมนะอันนี้อาจจะเป็นความผิดพลาดที่ผมซื่อบื้อเองนะ <laughs> โอเคนะผมนะก็สำหรับภายในเซิร์ฟนี้ก็ระบบต่างๆก็ได้พูดไปแล้วนะผมนะสำหรับ ระบบ อ่า อี พี ก่อนผมก็ได้พูดไปแล้วนะสำหรับระบบแล้วก็ อี พี นี้ก็เป็นการทำงานนะผมนะ โอเคนะผมนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องแบงกันด้วยนะผมนะ แล้วจะเป็นเซิร์ฟอะไรอีกนะผมนะสำหรับคลิปต่อไปก็ต้องรอดูกันเลยนะครับ